ติดตามช่องเรานุกรครับ
เอา
ที่ดีครับ
เราโหลดคลิปอยู่ อ่ะเดี๋ยวให้เขาถ่าย
แม็กนะครับทุกคน สวัสดีครับผมมาจากช่องจีซอนสตูดิโอนะครับ มาตอนนี้ครับมารับของฝากนะครับ นี่คือไฟสปอตไลท์นะทุกคนครับนี่คือไฟสปอตไลท์ กระเป๋าเก็บความเย็นครับใส่น้ำแข็งใส่แช่เย็นได้นะครับ นี่ครับ นี่ก็คือ ของนะครับ ยี่ห้ออินไลไฟ ก็ผ้าเช็ด กระดาษผิวอย่างเปียกนะครับ นี่คืออะไรกันแน่ เดนทีนครับ นี่คือเดนทีนครับแกะกินเลยครับ นี่ครับ
นี่
ได้ครับ
อันนี้ปลาครับ
ครับผม
หนึ่งไรครับ
เจียวแก้ไข้ครับเจียวลดความเย็นครับ
มีหายาครับ นะครับ
นะครับ คือโปรโมทใหม่ครับ
ดูเลยครับ
นี่ขอบคุณ FC จากเชียงใหม่นะครับที่กรุณา ส่งให้ผมมาตลอดหลายครั้งเลยนะครับ ก็ไม่รู้ทำยังไงดีครับไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณยังไงดีครับ ก็รู้สึกว่าซาบซึ้งในบุญคุณอย่างมากเลยนะครับที่ ส่งของมาให้ผมนะครับ นะครับ ขอขอบพระคุณอันมากเลยนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยเนาะ นี่ก็เลยอะไรน้องน้อย
โอเคครับปลาครับ ปลาแบบ คุณนายครับ
ครับผม ไลฟ์สดหรือเปล่าเนี่ย
หลายคนครับ
แล้วเราก็จะเอาของไปเก็บนะทุกคน
ครับ คลิปเดือนนี้ครับ เอทีครับ ในนี้เอทีง่ายนะครับ นี่ครับ อาหารครับ กันครับ กดไลค์ให้ครับ